วันนี้จะไปเที่ยวทะเลประมาณ4
ครับผม
ทุ่มอะไรใช่ไหม
ครับผมเจอกันที่หาดจอมเทียน4
อืม
ทุ่มนะทุกคน
ครับผมแล้วก็
เพราะเราอยู่หาดจอมเทียนไง
ตามอยู่
<laughs> โปรดส่งกู้ภัยมาด้วยนะครับผมมาช่วยพวกเราด้วยนะครับพวกเรากำลังจะตายแล้วนะครับผม
โอ้โหพี่ปอนนราวินนี่หล่อมากเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดเลยครับ
อ่า
เกนโต้ไปเลย
เฮ้ยปิดไฟข้างหลังไหมมันย้อนแสง
เออ
เป็นยังไงวะ
มันย้อนสอนมัน
แกกด
ย้อนเสียไอ้
นี่กำลังดีเลยกำลังดีเลย
มันช้อนหย่อน
เลย
เฮ้ยนี่ไงครับ Happy Birthday นะ
อ่า
อ๋อ
ครับโฟร์โฟร์
เรามาร้องเพลง
ไอ้
Happy Birthday ให้พวกกันเลย
โอ้ยเรื่องเขินว่ะ
อ่ะ
one two
one two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday
โอ้ยังไม่พออีกเหรอ
โอเค
โอ้โห
ผมว่าคนข้างนอกอะน่าจะงงว่าเมื่อกี้รถเป็นไรเพราะเมื่อกี้ยกมันเขย่าขึ้น
ไม่เป็นไร มัน
รถขยโยก
ลงขึ้นลงขึ้นลง
รถมันโยก
รถขยโยกรถขยโยก
โอเคโย
คุณเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าเราเป็นนักข่าวดีกว่า
อ่า
คุณรู้สึกไงบ้างครับที่
คุณเกิดวันนี้แล้วครับ
ครับผม
คุณเกิดวันนี้แล้วคุณอายุ19แล้วครับ
ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอบคุณ ทั้งสี่คนเลยนะครับที่วัน
ครับ
3 ครับ
นี้มา โทษทีครับ ครับทั้งสามคนนะครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เอา
เราพี่เอิญโทรมาครับ
พี่เอิญโทรมา
พี่เอิญเดี๋ยวค่อยรับดีกว่าพี่เอิญ
พี่เอิญโทรมาทำไม
พี่เอิญเดี๋ยวค่อยรับดีกว่าพี่เอิญโอเค
ครับผมก็
พี่เอิญเดี๋ยวรับนะ
อะไรเมื่อกี้พูดถึงไหนวะ
พูดถึงเราทำไมคุณถึงที่เกิด
คุณรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้นั่งรถ
วันนี้ครับ
กับพี่ Phuwin นะครับแล้วก็
โอ้
คุณเจมินายแล้วก็พี่ปอนนะครับก็
ผมครับ
คุณก็เกินไปนะครับ
อะไร
เอาไม่เอาต่อต่อต่อเอาสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่ออ่ะ
ดีใจดีใจวันเกิดเนี่ยผมมีความสุขมาก
อืมอืม
ผมก็มีความสุขเหมือนกัน
มีความสุขยังไงอะ
อืม
ยังไงต่อ
มีความสุขเอาก็คุณหมอคุณมีความสุขมากคุณมีความสุขไง
อ๋อก็มีความสุขที่ได้มาร่วมรถกับพวกคุณทุกคนไง
แต่ตอนนี้ผมมีความทุกข์มากเลยนะรถติดอยู่ในแยกนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกันนะ
ทำไมล่ะ
จริง
มันเป็นแยกที่ค่อนข้างรถจะ
เนี่ยแยกอะไรแยกชลบุรีอะ
แยกชลบุรี
โอ้โห แยกชลบุรีมึงเอาแยกเป็นจังหวัดเลยเหรอ
ชลบุรีมันจังหวัดปะวะ
เหรอ
โอ้โหแยกกรุงเทพอย่างนี้มีไหม
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
รู้สึกไง19แล้ว
รู้สึก
ตามหาแม่มันม่วง
อ๋อเหรอตามหาแม่มันม่วงครับก็
เออไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฉันได้ขับรถแล้วฉันทำหน้าที่ก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ครับ
คุณคุยไปเลย
ขับรถไปขับรถไป
ก็ใครสนใจก็มาเป็นแม่มันม่วงได้ตอนนี้มันม่วงยังไม่มีแม่
อ่า
อ่าอันนี้คือชื่อแมวปะ
อะอะไรนะ
มันม่วงคือชื่อแมวใช่ใช่ใช่
อ๋อชื่อแมวชื่อแมว
ใช่ใช่
ใช่มันม่วงเป็นแมวเป็นแมว
เออผมก็มีเดี๋ยวผมจะมีแมวเหมือนกัน
spoil ได้ไหมว่า
อุ้ย
แมวคุณจะชื่ออะไรอยากรู้มาก
แมวผมเนี่ย
แมวชื่อมะม่วงไหม
จะไม่แมวผมจะชื่อธรรมดาไม่ได้
ชื่ออะไร
เออ
ต้องขึ้นต้นด้วยจอจานเหมือนกัน
คริสโตเฟอร์มันม่วง
จอจาน
อ่า
ขึ้นต้นด้วยจอจานเหมือนกัน
จอจานเหมือนกันอ๋อเหมือนเจมินายนะ
เจฟเฟอร์เจฟฟรีย์เจฟฟรีย์
เจฟไม่ได้ไม่ได้เจฟ
อย่าง ไม่ใช่ จิกเอาไม่ใช่ยังไม่เอาดีกว่าไม่สุภาพ
จิกกี้ แต่แมวของผมบอกเลยว่ามันจะต้องยศสูงส่ง
อ่า ยศสูงส่ง
ยศสูงส่ง
เย่ติดอีกแล้วรถติดอีกแล
อย่างแบบ
หมายถึงแมวคุณต้องไปสอบประทวนหรือว่าอย่างนี้อะไรไหม
้ว
คืออะไรวะสวัสดี
สอบทวน
อ๋อโอเคโอเคคุณไม่รู้จักโอเค
โอ
แต่แมวผมต้องมีแบบชื่อขึ้นต้นก่อน
้
ร้องเพลงไป
เอากันเอากันเดียวเอากันเดียวเอากันเดียวโอ้
อะไรนะโอ เฮ้ยอะไรนะอะไร
้
โอ
อะไรเอาผมเริ่มก่อนกันนะ
้
โอ้ God in the bad romance
กูถามจริงมึงเคยฟังเพลงนี้ไหมเนี่ย
โอ
โอ้
้ขอฮิตแบดโอเมน
โอ้
โอ้มึงร้องยังไงให้เพี้ยนขนาดนั้นวะ
ฮอดินแบดโลแมน
อ่ะไม่เห็นหน้าผมไปแล้วกันผมขับรถอยู่
เออ
โอ้ Caught in Bad Romance
มีคนอะไรเขียนอะไรเจ้าถั่วแล้วนะ
เจ้าถั่วเลย
ใช่ปะ
เจ้าถั่ว
เจ้าจิ๋วเจ้าทับปาก
ไอ้
เออหนอนึกว่าเจ้าถั่วงอกเจ้าถั่วงอกไม่อยู่นะครับผมเจ้าถั่วงอกเขา
เออฝากถึง คุณณนนท์นะครับผม วันนี้เราจะมีนี่เขาบอกว่าเขาจะเป็นประตูเขาอยู่ฝั่งไอ้คนละทีมกับเราอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้พวกเรายิง
เออ อ่า อ๋อเขาพูดอะไร
อันนี้หมายถึงสตาร์ลิมปิกใช่ไหม
สตาร์ลิมปิกสตาร์ลิมปิก
ใช่ใช่
เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยิงอย่างนั้นยิงประตูเออ
ยิงประตูยิงประตูใช่
หมายถึงว่าคุณเล่นบอลแล้วคุณอยู่คนละทีมกัน
เออ
ใช่
แล้วพี่ณนนท์เล่นเป็นประตูเขาจะไม่ให้พวกคุณยิงเข้า
อืม ใช่
ขอบคุณมากที่แปลไทยเป็นไทย
เออ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคำพูดนั้น
อะไรนะ
ผมรู้สึกว่าเขากำลัง underestimate เราไปหน่อยวะ
อ่า
งอ
ไม่รู้ skill ของเราซะแล้ว
อ่า
แล้ว skill ของเราเป็นยังไงฮะ
เรามันนักบอลจุฬานะเว้ย
อ่า
เดี๋ยวยิงแสกหน้าเลย
แล้วชนะไหมครับนักบอลจุฬา
เออยังไม่ชนะเลย
ครับ นักบอลนิติก็แพ้เหมือนกัน
ผมจำได้ผมไปดูแมตช์สุดท้ายของคุณอยู่
ว่า แพ้ทุกนัดเลยครับผม
ได้แต่บอกเลยว่าสตาร์ลิมปิกสนุกแน่ๆ
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนมานะครับโอ้ยแล้วเราโปรโมททำไมอ่ะ
เอ้าเอ้า
ก็ถูกแล้ว
เอาก็ถูกแล้วถูกแล้วเราโปรโมทอะถูกแล้ว
ก็ต้องเลย
ถูกแล้วถูก
เดี๋ยวนะทำไมมันถึงมันไอร้อนวะแป๊บนึง
อะไรนะ
Oh, why you so hot? Not why you so cold.
เอา ก็คุณไปปรับแอร์ข้างหลัง ไง
Oh, why Gemini?
Why you so cold?
Why am we are so hot?
You so
Yeah.
soft.
So cute, man.
<laughs> So cute.
Oh, Bon sauce. You sauce? Phuwin sauce?
อะไรวะ
So handsome.
So handsome, man.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Oh, ooh la la, baby. <laughs>
อุลาล่าเลยเหรอ
Ooh la la, my friend club, you are so cute. We love you. Interfans. Yeah, I've seen many English there. You know what? You are so cute.
Yeah, oh, you so handsome. But
Oh my.
you so too? You so?
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ เนี่ย
We are so handsome, man. You know what?
You know what?
อะไร
Yeah, I know what.
วะ
What do I know?
Yeah, I have muscle.
You have muscle.
อ๋อ
Muscle.
โอ้โอ้
เห็นที่ดังไปงานอีเวนต์แล้วอ่ะโชว์กล้ามปะ
โอ้มันเห็นข้างหลังปะ
ไม่งานไหนวะ
มันเห็นข้างหลังปะ
อะไร
โคตรเท่
เราจะไม่บอกว่าเราอยู่ไหนนะครับผม
ครับผม
อ้าวเขาบอกแล้ว
เราปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวมันจะเห็น
เราอยู่หาดจอมเทียน
เราอยู่หาดจอมเทียนไง
มันไม่รู้หรอก เห็นมึงไปก็ไม่รู้อยู่ดี
โอ้ปอนไว
Why you อ้าว
So what?
So muscular.
Who is calling?
เบอร์พี่เอิญปะ
No, my mom, my mom.
Your mom.
Why you don't save your mom's number?
You ไม่เมม you ไม่เมมเบอร์แม่ตัวเองเหรอ
ไม่ผมเป็นคนที่จำเบอร์ทุกคนได้ไง
เอ้ย
ไม่จริง
เฮ้ยแต่อันนี้จริงนะมึงเป็นคนที่ไม่เมมเบอร์ใครเลยมึงไม่เมมเบอร์แม่มึงไม่เมมเบอร์พี่เอิญมึงไม่เมมเบอร์พี่ยุ้ยมึงไม่เมมเบอร์พวกกูทั้งคนเลย
ตั้งแต่
ไม่เมมเบอร์
มึงจำเบอร์กูได้ไหม
จำได้เอาพี่ไม่เคยโทรหาผมดิ
อ๋อขอโทษทีครับ
เศร้าเลยเศร้าเลย
โว้
โอ้
โอ้ you
รอมันโหอย่างนั้นเลยอะ
อ๋อ you จะไปหาดแล้วใช่ไหม
หืม
จะไปหาดแล้วใช่ไหม
จะไปหาด
จะไปเดินเล่นหาดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จะนั่งคุยก่อนหรือว่าจะไปเดินเล่นหาดเลย
อืมเดี๋ยว
ขอนั่งคุยก่อนแป๊บนึงดีกว่า
อ่าโอเคได้
เออเดี๋ยวเรียกแก๊ปไปให้เขาไปส่งหาด
อ่าได้
เออใช่
หาดเลยนะ
เรียกแอปสีเขียวดีกว่าเนาะ
หาดจอมเทียน
อ่า
หัด
Yeah หาดจอมเทียนประมาณอีก 20 minutes ครับ
โอเคโอเค
อืม
I wait for you นะ
20 minutes เลยเหรอ
No, it's connecting.
อ๋ออ๋อโอเค it's connecting
Connecting baby.
เฮ้ย ขอดูดีกว่าว่าใคร
อ้าว
Connecting.
มาส่ง
connecting baby
Oh, the cat.
อ้าว
Oh
โอ้ยุย
oh you
ยุยยุย
you
hello.
ฮัลโหลยุยยุย
You
Oh
you you
brother, 3 minutes only.
ยุย
เรานี่ก็
Oh, how
คนไทยกันจริงๆนะไปเรื่อยกัน
เอ้ย
โอ้โห
ไปเรื่อยกันจริงๆ
ไปเรื่อยกะ
Hey Charles, hey Gemini, wait for me. I will call Grab too.
No, you call green app.
Oh, Green app. Oh yeah.
กินแอป
Oh la la, baby.
<laughs>
พูดเลย แล้ว
Oh la la.
Green app, yeah.
Green apple. Oh my god, man, so cute.
Hello, anybody go to
ทุกคนเข้าใจยังว่าแบบผมต้องเจออะไรทุกวันเนี่ย
GMM? โอ้ไม่ต้องหรอกมึงก็เป็นเหมือนกัน
ไม่ต่างหรอกครับผม
ประเด็นอะไรนะกูเถียงไม่ได้ด้วย
เออ
กูเถียงไม่ได้ด้วย
เอ้ยทำไมวันนี้คนหล่อไหมผมหล่อ มาก
Why you so handsome?
อ๋อ
ไหนๆขอดูเต็มหน้าได้ไหม
Oh, driver is
เย็ดเค อุ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
nearby,
อะไร
baby.
นาฬิกา
ลืมมัน
พี่เอิญ
มีเอิญแน่เลย หรือว่าอยู่ในนี้
วายพี่เอิญเอาไปขายแล้วเขาไม่
ลืมไปแก
หยอกหยอกหยอก
เราอยู่นี่ โอ้โหเนี่ยโอ้โห แล้วก็แทกกระแทก
เอาเขาก็อย่างน้อยเขาก็ยังรักมึงเขาใส่ในกระเป๋ามึงให้
ดีกว่าลืม
อืม
Because she is so cute. She is a good manager.
Yes.
Yes
Yes, sir.
เอา
พี่
Yes.
Oh yeah.
Oh,
เอา
Oh พี่เอิญ do you?
นี่ไงเห็นไหม
อ่ะพี่ เอิญพี่เอิญครับขอบคุณมากนะครับที่เอานาฬิกาเจมีไนน์ใส่ในกระเป๋าเจมีไนน์นะครับผมมันเพิ่งรู้ตัวว่ามันลืม นาฬิกา นะครับ
oh, you are good manager นะเยอะนะ
ครับพี่เป็นผู้จัดการที่เอากูขอกดปิดวิดีโอ
Why you speak English?
นี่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  นี่
Because I want to be a native speaker, you know?
อ๋อ
<laughs> Yeah, brother.
Oh really? You want to be a native speaker?
Yeah, my fans.
So let's give us a couple of
We love you so much. Yeah, so I want to say well nothing, but you guys are so cute.
examples. อือฮึ
We love you. จุ๊บจุ๊บนะครับ
นี่คืออะไรลัทธิใส่แว่นกันแดดอะ
ฉันมาเห็นจังหวะ
เอ้ย
อะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ย
What is that?
โอ้โหแกะต้องแกะจากกล่องด้วยนะนี่
เออต้องแกะจากก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
What is that?
เว
Oh, everybody.
ลาตอนนี้
เนี่ยพวกเราแม่ง
ทุ่ม 17
โคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ย
ตายแล้วทุกคนเขาจะว้าวุ่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
เงอ เฮ้ยแป๊บนึงนะนี่คือโฟคิง2ไหมเนี่ย
อือหือ
ใช่แล้ว
หรือโฟคิง3ดี
เฮ้ย four baby เลย
โฟเบบี้ ไม่เป็นคิงไม่เป็นพระราชาเลย
four baby
เสี่ยวเหมือนกันนะพวกเรา คนบ้าเลยอยู่ตอนกลางคืนแล้วก็อยู่ในรถก็ใส่แว่นดำด้วย
เอาคนมันเท่
มึงด่ากูเหรอกูใส่แว่นดำมาต้นขากูขับมาทั้งทางอยู่กูใส่แว่นดำอะ
ไม่แต่ว่าเท่ให้อภัยได้ให้อภัย
โอเคโอเค
ไอ้ยา
Why you so ตึง
เกาก็ตึงอยู่แล้วดิตึงทุกวันเนี่ยหล่อตึง
เออ โอเค เส้น
ทำงี้พร้อมกันได้ไหม
ยึดไปเลย
อยากให้ทำอย่างนี้พร้อมกัน
ไม่ทำไง
ทำไงอ่ะ
ทำใจไม่ให้รักเธอ
โหอันนี้ยากเลยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ทำใจไม่รักเธอนะทำไม่เนี่ยยากเลย
เอ้ยตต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 ต
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเวฟทำเป็นเวฟผมต่อไปแล้วพี่ปอน
Why you want
อ่ะมามาไงได้น้องนะ
ไอเจมพี่ภูวิน
พวกมึงว่างกันเหรอ
ปึ้ม
มึงก็ว่างค่ะมึงก็ทำแบบพวกกูค่ะ
เอามามาแบบ
กลับมากลับมากลับมา เราก็เออเหมือนกัน
มึงก็ว่างไม่ต่างค่ะมึงก็นั่งอยู่ในรถกับกูแล้วมึงก็ทำ
เออเขาเรียกว่า content.
<laughs> Content we are content creator
Yeah, my interfans.
No, you stop with that English accent right now.
Right now, oh my ooh la la, baby.
อย่า
อ๋อคือกู เดี๋ยวนี้กูพูดภาษาอังกฤษกู English accent ไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ my อุลาลา
No. No, no. We speak Thai because we Thai and we Thai accent.
Oh la la.
โอ
อ๋อคือเราเป็นค้นไทยเราก็เลยสามารถคุยกันไปเรื่อยได้ขนาดนี้ได้
ใส่ด้วยดูไม่เข้าพวกดูไม่ใส่แว่นนะนี่
นะ
เออ
อุ๊ยตบปากพูดคำหยาบ
เข้าไปในผับมีแต่ช็อต
พูดไปเยอะ
มีเข้าไปในผับมีแต่หนุ่มหล่อๆ
มีแต่สาวสวย อ่ะ
How where is your
ผับแอนผับแอน
ทำไมต้องหนุ่มหน่อยๆมันสาวสวยๆ
driver now?
เฮ้ยเราต้อง
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็แล้วเราเป็นสาวสวยๆป่ะ
มีชื่อแก๊งแล้วป่ะ เฮ้ยไม่เราต้องมีชื่อแก๊งแล้วป่ะ
เข้าไปในผับมีแต่สาวสวย
ชื่อเรามีชื่อแก๊งเหรอ
สี่คนเนี้ยสี่คนเนี้ย
ชื่อแก๊งว่า
ชื่ออะไร
เอา no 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 no
เอามึงส่งมามึงก็ตอบดิ
ไม่ ชื่อแก๊งว่า
สร้างสวรรค์ไปเลย
สร้างสวรรค์
สร้างสวรรค์สุดๆไปเลยอ๋อสร้างสรรค์สุดๆไปเลย
สร้างสวรรค์ อ๋อสร้างสรรค์สร้างสวรรค์มึงอ่านไงมันสร้างสวรรค์วะ
Oh my god ปอนภูวิน I can't อะไรวะ
นายหอมแก้มกันให้ดูได้ป่ะอยากเห็น
เออ
เอางี้ก่อนคุณสองคนหอมแก้มให้ดูก่อนแล้วพวกเราจะหอมแก้มอุ้ยเอาจริงเหรอ
เอามาดิเอามาดิ เอามาดิ เอามาดิ
อ่าแล้วคุณทำคุณอา
เอา คุณหอมแก้มให้ผมดูเดี๋ยวผมหอมแก้มให้คุณดูเลย
อ๋อ
ไม่คุณหอมแก้มให้ดูแล้วเดี๋ยวพวกผมหอม
เออ
ไม่คุณเอาไป
แก้มให้ดู
เอาคุณคิดอะไรกับขับบอลหรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าหอมแก้มแล้วเป็นเพื่อนกันหอมแก้ม
หอมแก้ม คุณไปหอม
อ่ะแล้วคุณคิดอะไรกับเจมส์เปล่าคุณไม่กล้า
โอเคโอ้แป๊บแป๊บ
เอาเลย
หอมแก้ม
แป๊บแป๊บคนขับรถแอปสีเขียวมาแล้วไปดีกว่า
เอาโห
โอเคได้
เออ
ขัดจังหวะสุด
อืมไปเลย
To be continue everybody we love you.
ๆโอเค
We love you and we see you later.
Happy birthday น้องโฟนนะครับ
Yeah.
ซีซีป่ะเอ้ย
วันนี้ อุ้ย
เราไม่ไม่ไม่เราเป็นบอย
ซิซี่ป่ะสี่คน
No.
ฟี่
ก่อนลงรถสรุปสี่คนนี้ชื่ออะไร
อ่ะ
เราเป็นโบรลี่ไง
ไม่เราเป็นแมนลี่
เขามีซิสซี่แล้วมีโบรลี่อ่ะ bro อ่ะ you know
โบรลี่เหรอ
โบรดี้อ่ะ
โบรลี่
โบรลี่โบรลี่
โบรลี่
โบลี
โบรลี่ดราก้อนบอลเหรอ
นั่นมัน
หัวสีเขียว
โอ้ย
ไปกลับบ้านไปเดี๋ยวเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย
เออไป
บ๊ายบาย
I want the yeah
ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวไปเที่ยวพัทยาก่อน
see
พัทยาพัทยานะทุกคน
เออเที่ยวพัทยา
ครับเจอกันที่หาดจอมเทียนนะครับ
เจอกันที่หาดจอมเทียนนะครับทุกคน 4 ทุ่มนะครับบ๊ายบาย
ครับผม
4 ทุ่ม4 ทุ่มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราจะมี